อ่ะให้เจมส์จิทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีทุกคนที่อยู่ในหอด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เล่นละครด้วยกัน
ใช่ใช่ครับใช่
เป็นยังไงบ้าง
ลิลี่
ลิลี่ใช่ครับลิลี่แล้วก็แบบว่าคือออมเขาก็คือคนนี้สวยแล้วก็คนนี้ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบ
มันเลยทำไมคนหนึ่งสวยคนหนึ่งน่ารักแล้วพอมาเจอกันมันทำไมเจมส์
ต้องเรียกว่าลงตัว
ลงตัว
เรียกว่าลงตัวทั้งสวยและน่ารักในคู่คู่นี้
นี่แล้วทั้งสองคนอยากบอกอะไรพี่เจมส์ไหมคะวันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแฟนมีตของเรา
พี่เจมเป็น childhood crush ของหนู
เฮ้ย
จริงๆออมเคยบอกพี่เจมไปแล้วแต่ว่าเราจะมาบอกทุกคนว่าตอนแบบ10 ปีที่แล้วเรากรีดคุณชายพุฒิพัฒน์มา
ดีใจมาก
อ๋อ
คือ
พี่เจมส์ในฐานะที่วันนี้เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับวันสำคัญที่สุดของน้องวันหนึ่งเราอยากบอกอะไรน้องๆหรือให้กำลังใจอะไรน้องๆทั้งสองคนคะ
โอ้ จริงๆอยากจะบอกว่าดีใจมากๆนะครับกับความสำเร็จนี้แล้วก็ อยากให้ทั้งคู่นะครับก็ได้สร้างรอยยิ้มดีๆส่งต่อให้กับทุกๆคนแบบนี้แบบตลอดไปเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่เจมส์ด้วยนะคะ